สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านเนาะค่ะที่กำลังติดตามอ่าเบิ่งช่องของเซียนหนุ่มอยู่ตอนนี้ขณะนี้เนาะอ่า ก็สวัสดีทุกๆท่านเนาะค่ะที่รอคอยตัวเลขแนวทางแล้วก็กราบขอบพระคุณตัวเลขแนวทางจาก ทั้งหกเซียนเนาะในคลิปนี้ก็จะมีของเจตาพารวยอปเปตอ่าอปอยเปต เซียนหนุ่มเซียนซุม เซียนจิระแล้วก็เลขล็อกกิ๊กเนาะค่ะ ในคลิปนี้ก็จะเป็นลาวพัฒนาต่องวดของวันที่ยี่สิบสามเนาะ เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเนาะเราไปเบิ่งแนวทางต่องวดกันเลยค่ะ ของอปอยเปตก่อนเนาะค่ะ กับลาวพัฒนา อ่าของคืนวันศุกร์ที่ผ่านมาของอปอยเปตก็เข้าไปที่ตัวเด่นนะคะ เด่นทั้งสองตัวห้าแล้วก็หนึ่ง ห้าแล้วก็หนึ่งเนาะจับคู่จับคู่ไปบ่ฮอดบ่บ่ถึงเนาะแต่ว่าเด่นมาทั้งสองตัว มาทั้งหลักสิบทั้งสองเลยค่ะห้าแล้วก็หนึ่ง ค่ะงวดที่ผ่านมาของเพิ่นเข้าไปที่แปดสี่เนาะ เน้นเน้นเจาะเจาะ ออกเป็นตัวกลับเนาะสี่แปดออกแปดสี่ ของอ่า ออปอยเป็ดเนาะค่ะ ดีใจด้วยสำหรับผู้ใดที่ได้ตัวเลขแนวทาง ผ่านผ่าน มันมันบ่บ่ผิดเนาะค่ะมันมันเฮงๆเนาะ อ่ามาต่องวดค่ะสำหรับของอปอยเป็ด ต่องวดวันจันทร์ที่ยี่สิบสามเนาะกับลาวพัฒนาเด่นที่แปดค่ะเด่นที่แปดรองที่ศูนย์ อ่าสองตัวให้มาแค่สามหางเนาะมีแปดเก้าแปดศูนย์แล้วก็เก้าศูนย์เนาะเน้นทั้งหมดเลยเนาะค่ะเน้นทั้งหมดเลยเพราะว่าเด่นที่แปดของเพิ่นเนาะ ของอปอยเปตเด่นที่แปดสองตัวมีแปดเก้าแปดศูนย์แล้วก็เก้าศูนย์เนาะ เอาแคปหน้าจอไปสิไปต่อกับตัวเลขแนวทางของอปอยเปต มาต่อของเจตาค่ะ เจตาพารวย ของเจตาเนาะ เอาไปที่ตัวเด่นเนาะค่ะตัววิ่งตัวรูดสำหรับแนวทางเด่นที่หนึ่งเนาะค่ะ ไปบ่ฮอดสำหรับหนึ่งศูนย์เนาะเบิ้ลออกหนึ่งหนึ่ง งวดที่ผ่านมาของเจตากับเขา เข้าไปที่สองสองนะคะ สองสองเด่นที่สอง มาเบิ่งงวดนี้ต่องวด ลาวพัฒนาต่องวดของเจตาพารวยค่ะวิ่งรูดเด่นที่สี่รองที่หก เด่นที่สี่รองที่หกสองตัวมีสี่หก สี่เจ็ด หกหนึ่งหกสองเน้นที่ สี่หกกับหกสองค่ะ สำหรับเลขสองตัวของเจตาพารวย เบิ้ลสี่สี่กับหกหก สามตัวสามหางมีสี่หกหนึ่ง หกสี่เจ็ด หกสี่หก เน้นที่หกสี่หกค่ะสำหรับเลขสามตัวของเจตา แคปหน้าจอ เด่นที่สี่สองตัวเน้นที่สี่หกกับหกสองค่ะ เลขสามตัวเน้นที่หกสี่หกเนาะ ไปต่อเนาะค่ะ แต่ว่าไปบ่ฮอดเนาะค่ะสำหรับหนึ่งศูนย์แต่ถ้าสายวิ่งสายรูดอาจจะผ่านเนาะค่ะ อาจจะมาผ่านแน่นอนสองตัวมาตัวเนาะของเซียนจิระไอ้หนึ่งสามหนึ่งสี่หนึ่งหนึ่งเลขเบิ้ลเนาะออกหนึ่งศูนย์มาต่อของต่องวดค่ะสำหรับเซียนจิระกับลาวพัฒนาเด่นที่สามกับสี่ค่ะสองตัวมีสามหกสามเก้าสี่หกสี่เก้าเน้นที่สามเก้ากับสี่เก้าค่ะสำหรับเลขสองตัว ตัวเน้นตัวจอเนาะค่ะเบิ้ลสามสามแล้วก็สี่สี่เนาะเลขเบิ้ลสามตัวสามหางมีสามสี่หกสี่สามเก้าสี่หกสี่เน้นที่สามสี่หกกับสี่สามเก้าค่ะ เลขสามตัว เด่นที่สามกับสี่สำหรับเลขเด่นเนาะค่ะสองตัวเน้นที่สามเก้ากับสี่เก้าสามตัวเน้นที่สามสี่หกกับสี่สามเก้าค่ะของเซียนจิระ มาต่อของเซียนเซียนหนุ่มเนาะเซียนหนุ่มเข้าไปตัววิ่งค่ะ ตัวรูดเด่นที่หนึ่งเด่นที่หนึ่งรูดหนึ่งเนาะเบิ่นหนึ่งหนึ่งเลขออกหนึ่งศูนย์เนาะค่ะ เลขสองตัวสามตัวไม่ผ่านเนาะค่ะ ของเซียนหนุ่มต่องวดค่ะ ของเซียนหนุ่มต่องวด อ่า เด่นที่สี่รองที่หกค่ะ เลขเด่นเพิ่นเนาะ เด่นที่สี่รองที่หก สองตัว งวดนี้ให้มาหกหางเนาะ มีหกเจ็ด หกแปด หกเก้า สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้า เน้นที่สี่เจ็ด สี่แปด แล้วก็หกเก้าค่ะ เน้นสามหางเนาะค่ะ เบิ้ลหกหกกับสี่สี่ สามตัวสามหางมีหกสี่เจ็ด หกสี่เก้า หกหกสี่ เน้นที่หกสี่เจ็ดค่ะ เด่นที่สี่ สองตัวเน้นที่สี่เจ็ด สี่แปด แล้วก็หกเก้าค่ะ เลขสามตัวเน้นที่หกสี่เจ็ดค่ะ ของเซียนซุ่มเออของเซียนหนุ่มเนาะ มาต่อของแอดเนาะของเลขล็อกกิ๊กต้องขออภัยไว้ก่อนลง ไว้ไว้อีกครั้งหนึ่งเนาะสำหรับแนวทางของแอดบ่เข้าบ่ผ่าน ไปบ่ฮอดไปบ่ถึงเนาะต้องขออภัย เอฟ ซี หลายๆเด้อค่ะ กับแนวทางที่ไม่เข้าเนาะ สองตัวนี้มายากแท้ของแอดเนี่ยเอาเอิ้นเอาบอกแต่ เอฟ ซี เอิ้นเอาเจ้าก็บ่บ่เฮ็ดให้มาจักเทื่อเนาะ <laughs> เข้าแต่ตัวเด่นเนาะที่ผ่านมา เข้าแต่ตัวเด่นแล้วก็มาพึ่งมาเข้า เลขเบิ้ลเนาะค่ะเบิ้ลเจ็ดเจ็ด มาแต่ตัวเด่นของแอด แล้วก็มีหลุดบ้าง เนาะ เข้าแต่ตัวเด่น มีเขาสองตัวตัวเน้นตัวเจาะ หนึ่งงวดเนาะค่ะในเดือนนี้โอ้เดือนนี้ทั้งเดือน เข้าแต่ตัวเด่นค่ะ เข้าไปสองตัวมีแค่งวดเดียวเนาะอ้าวงวดนี้ล็อกกิ๊กขอแก้มือใหม่เนาะ ขอแก้มือใหม่ขอแก้มือใหม่ต้องขออภัย เอฟ ซี สำหรับคนที่ติดตามแล้วก็รักเดียวใจเดียว ขออภัยหลายๆสำหรับเลขบ่เข้า ลาวพัฒนาต่องวดค่ะสำหรับวิ่งรูดอ่าเด่นที่ห้ากับหกค่ะงวดนี้เด่นที่ห้ากับหก สองตัว มีห้าเจ็ดห้าแปด หกเจ็ดหกแปด มาแนวทางมาย้อนหลังอีกแล้วเนาะ <laughs> มาตามสูตรเนาะค่ะ หกห้าออกไปงวดที่แล้วเนาะงวดนี้มันสิกอดคอกันมาบ่ อันเน้นที่หกเจ็ดกับห้าแปดค่ะเลขสองตัวเลขเบิ้ลมีห้าห้ากับหกหก สามตัวสามหางมีห้าห้าหกห้าหกเจ็ดห้าหกแปดเน้นที่ห้าหกแปดค่ะเลขสามตัวเนาะค่ะ เด่นที่ห้ากับหกสองตัวเน้นที่หกเจ็ดกับห้าแปด สามตัวเน้นที่ห้าหกแปดค่ะสำหรับเลขของล็อกกิ๊กเนาะ มาต่อปิดท้ายด้วยของเซียนซุ่มค่ะ ของเซียนซุ่ม ของเซียนซุ่มเนาะค่ะ หลุดเหมือนกันต้องขออภัย เอฟ ซี สำหรับตัวเลขแนวทางให้หนึ่งเอ่อให้สองศูนย์ออกหนึ่งศูนย์เนาะ หลุดไปแต้มหนึ่งเสียดายเสียดายเนาะตัวเน้นต่างหาก เป็นตัวเน้นตัวจอความหนึ่งศูนย์ออกไป ให้สองศูนย์ ต่องวดค่ะสำหรับของเซียนซุ่มกับลาวพัฒนาวิ่งรูดเด่นที่สองกับสี่สองตัวมีสองห้าสองหกสี่ห้าสี่หกค่ะเน้นที่สองห้ากับสี่หกตัวเน้นเนาะ เบิ้ลสองสองกับสี่สี่สามตัวสามหางมีสองสี่ห้าสี่สองหก สี่สี่สองเน้นที่สี่อ่าเน้นที่สองสี่ห้ากับสี่สองหกค่ะ เลขสามตัวของเซียนซุ่ม เด่นที่สองกับสี่สองตัวเน้นที่สองห้ากับสี่หกค่ะ สามตัวเน้นที่สองสี่ห้ากับสี่สองหกค่ะ แคปหน้าจออ่ะใครจะไปต่อกับตัวเลขแนวทางเพราะว่าจะเป็นของเส้นใดเนาะลาวพัฒนาต่องวดวันจันทร์ขอให้ เอฟ ซี โชคดีมีชัยบ่ว่าจะเป็น เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ที่เพิ่งเข้ามาติดตามกกราบขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งเนาะกราบขอบพระคุณหลายๆแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ